สวัสดีครับ พบกับรายการครูแว่นแก้ปัญหา ERCS นะครับ <coughs> รายการเพื่อสังคม <laughs> แต่ถ้าอยากดูเพื่อ เพื่อสันทนาการเข้าไปดูในไรท์สาระกับครูแว่นนะครับ แล้วก็เข้าไปสมัครเป็นเพื่อนใน Line Official ด้วย Line Official เนี่ยจะมีเกี่ยวกับสื่อโฆษณาเยอะแยะ ไม่ได้เกี่ยวกับสังคมเลยนะ เกี่ยวกับเพื่อชีวิตล้วนๆนะครับทำมาหากินอ้าววันนี้นะครับ พอดีช่วงวันสองวันนี้ได้ศึกษาหาความรู้ ซึ่งมันก็อาจจะเกี่ยวข้องกับผมในปัจจุบันและอนาคตนะครับ คือเราจะคุยกันเรื่องของลิขสิทธิ์ ลิขสิทธิ์อะลิขสิทธิ์ที่เราฟังง่ายๆคือลิขสิทธิ์เพลง ลิขสิทธิ์เสื้อผ้าหน้าผมอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยลิขสิทธิ์ถ้าคุณไปจดลิขสิทธิ์นะครับ หรือ เนี่ยสไปเดอร์โก้เขามีลิขสิทธิ์นะครับ ลิขสิทธิ์ก็คือวันดีคืนดีผมขึ้นมาวาดรูปอย่างเงี้ยสไปเดอร์โก้แล้วพิมพ์เป็นเสื้อขายไม่ได้นะเขามาจับหัวกูเลยนะเว้ย โอเคไหมมันเป็นสิ่งของที่มีเจ้าของนะครับ แต่ที่ผมมาพูดเนี่ยก็คงอ่าโอเคแหละเพื่อนๆเข้าใจของแท้ของก๊อปนะครับ แล้วอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เคยเห็นในภาพข่าวบ่อยๆเลยนะ ก็คือเรื่องของวงการดนตรีเออที่ผมดูวันสองวันเนี่ยอ๋ออ๋อ นะครับ ดนตรีมันเป็นเพลง เพลงมีผู้แต่งผู้ประพันธ์ผู้ที่เขาลงทุนกับไอ้เพลงชิ้นนั้นเขามีเจ้าของสิทธิ์นะครับ แล้วก็จะมีคนที่เอาเพลงไปเปิด เอาเปิดง่ายสุดจะเปิดตามร้านอาหารอย่างเงี้ย หรือมีนักดนตรีขึ้นมาเล่นกันนะครับ เราก็จะเริ่มเข้าใจแล้วอ๋อเฮ้ยมันมีลิขสิทธิ์เว้ย มันต้องไปขออนุญาตเจ้าของเพลงเขาก่อนว่าไอ้เพลงเนี้ยเจ้าของว่ามันคือใคร ก็ต้องติดต่อไปเรื่อยๆครับ จะมีผู้ประสานงานที่เยอะมากมาย ผมจะขมวดให้ฟังนะ ให้เป็นปัญหาเลยแบบบางทีเราฟังเออว่ะ ถ้าเรามองในมุมของลิขสิทธิ์ไม่ได้มองในมุมเข้าข้างตัวเองนะครับ เอาเรื่องกฎหมายนะ ห้ามเถียงผม อันนี้คุณไม่เชื่อไม่ว่า แต่คุณห้ามเถียง <laughs> มาผมจะเล่าให้ฟัง เราลองทำตัวเป็น เป็น เป็นเจ้าของเพลงไหมเออให้เราวางเราอยู่ในหมวกของเจ้าเราเป็นเจ้าของเพลงอ่ะที่ร้านนี้กำลังเปิดอ่ะ ยกตัวอย่างเช่น ผมเข้าไปในร้านร้านอาหารละกันหนึ่งร้านนะครับ ไม่ร้านตามสั่งด้วย ร้านกาแฟก็ได้ที่เขามีเหตุกันเยอะแยะมากมาย เข้าไปร้านกาแฟนะ แล้วคุณเห็นที่ร้านกาแฟเขาเปิดเพลง แล้วเพลงที่เขาเปิดเนี่ยเอามาจากใน YouTube Premium ด้วยนะ เป็นเพลง Official ของเขาด้วยนะครับ คุณว่าผิดไหม ผิด ผิดเพราะเผยแพร่เว้ย ผิดเพราะคุณเผยแพร่ เพลงนี้ถูกต้องเลยนะ มาจากต้นทางที่ดูใน YouTube ของแท้เลยของเขาเลย แต่มันมาเผยแพร่ในร้านไง คือถ้าคุณดูคนเดียวในบ้านไม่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 ผิดนะครับ เพราะว่า เอาไว้เสพคนเดียว แต่คุณไปหวังดีอยากให้ร้านมันไม่เงียบ เปิดให้ลูกค้าฟังเพื่อมันจะไม่เงียบ ทีแรกก็คิดว่าอย่างนี้มันก็ไม่น่าจะผิดนะ แต่มันผิดนะเว้ย ที่เขาจับกันอย่างเงี้ย ที่งงๆกันอย่างเงี้ย เอ้าจริง ผิดเพราะเผยแพร่ผิดประเภท แต่เขาไม่ได้ผิดเพราะลิขสิทธิ์เรื่องการของเพลงนั้นๆนะ คนละเรื่องนะครับ กรณีที่สองซื้อแผ่นซีดีมาเลย ซื้อมาเลย ของแท้ๆเลย ซื้อมาไม่ใช่แผ่นก๊อปด้วย แล้วเปิดฟังในร้านกาแฟที่คุณเป็นเจ้าของอ่ะผิดไหม เหมือนอันแรกเลย ผิด คุณต้องถ้าคุณอยากจะเปิด คุณต้องไปติดต่อไอ้บริษัทเนี้ยเพื่อขออนุญาตเขาคุณก็จะจ่ายไปเลยรายปีคุณกิจการเท่าไหร่เขาจะมีค่าใช้จ่ายมา อันนี้ผมไม่ได้จ่ายนะครับแต่ผมศึกษาไว้เพราะอนาคตผมเปิดร้านอาหารแน่นอนนะครับ ไปจ่ายเลยนะครับ แล้วคุณก็จะได้เปิดเพลงได้อย่างสบายใจ มันเป็นผิดเรื่องการเผยแพร่โอเคไหมฮะ อันนี้ผมว่ามันเป็นประโยชน์นะกับหลายๆคนเรามองในมุมที่เราเป็นเจ้าของเพลงนี่สิ วันดีคืนดีคนก็เข้าร้านกาแฟแล้วเขาเอาเพลงของกูมาเปิดในร้านอย่างเงี้ยอ่าบางคนเขาก็คิดว่าเฮ้ยมันเป็นการสนับสนุนศิลปินนะให้ศิลปินไม่ดังทำให้มันดังได้ถูกต้องครับนั่นพี่ก็พูดถูกถ้าศิลปินคนนั้นเขาเขาไม่ได้มีค่ายเพลงใหญ่โตเวอร์วังแล้วเขาไปจดลิขสิทธิ์เพลงอันนั้นก็ไม่แปลกครับที่เขาบอกเอาเพลงผมไปเล่นเลย เขาไม่ได้สนใจเรื่องลิขสิทธิ์แต่ไอ้บางที่เขาสนใจ เขาสนใจแล้วคุณอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าละเมิดในมุมของเขานะเพราะเขาจะมองว่าเฮ้ยเพลงเนี้ยกูเป็นคนแต่งนะแล้วทำไมไอ้นั่นมันเอามานั่งร้องตรงเนี้ยเขาต้องเสียตังค์ให้กูป่ะวะอะไรเงี้ย นั่นแหละความหมายคืออย่างนั้นเหมือนเราแต่งเพลงอ่ะเขาไปแล้วเขาเปิดเพลงของเราในร้านนั่นน่ะเราอาจจะดูว่าเออว่ะเพลงเราดังนะแต่เฮ้ย บริษัทเราเขามีเรามีเขามีความเข้มแข็งเรื่องลิขสิทธิ์นี่ว่า เขาก็ตามบริษัทมาจับคุณได้ครับทั้งที่เพลงนั้นจะเปิดแบบถูกต้องด้วยนะเพราะว่าเราไม่อยากให้ร้านมันเงียบอ่ะแต่ถ้าคุณเปิดฟังคนเดียวเขาไม่มีคนสนใจคุณหรอกเพราะมันถูกต้องตามครรลองเลย เออนี่คือนี่คือศึกษาเรื่องลิขสิทธิ์ที่ผมเอามาอธิบายให้ฟังนะครับ หรือแม้กระทั่งอย่างที่ผมบอกอ่ะเนี่ยถ้าผมทำเสื้อย่อนี้มาขายหรือทำมีดแล้วก็ตีย่อนี้ลงไปมันคือการละเมิดสิทธิ์เห็นไหมไอ้ยี่ห้อนี้มันไม่ใช่ของผมอะผมก็ไม่มีสิทธิ์เอาไปทำดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นอ่ะแล้วถ้าผมอยากจะดัดแปลงได้ผมอยากจะทำนาฬิกาได้ไหมก็ต้องไปติดต่อบริษัทนี้ครับบอกว่าผมจะทำนาฬิกายี่ห้อนี้แบบนี้เอายี่ห้อนี้ไปติด ก็มีมากมายคุณก็จะเห็นบริษัทนาฬิกาที่มันจะมีของยี่ห้ออื่นด้วยนะครับที่เขาทำกันก็มีเขาซื้อสิทธิ์กันแบบนั้นนะครับแต่ที่ผมบอกเนี่ยเรื่องเพลงก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งหรือแม้กระทั่งนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะยังไม่มีคนฟันธงแต่ถ้าเอาหลักนี้มาแม่งผิด คุณเปิดวิทยุประชาสัมพันธ์น่ะ แล้วคุณเปิดร้านอาหารตามสั่งอ่ะแล้วคุณแล้วเขาก็เปิดเพลงของเขาดีเจเขาก็เปิดเพลงที่เขาได้มาอย่างถูกต้อง เขาเปิดให้คุณฟังแต่คุณเสือกไปเปิดในร้านที่คุณได้รายได้จากการขาย แล้วคุณแล้วคุณไปให้เขาเปิดได้ให้เขาฟังให้มันละมุนหูเนี่ยนะคุณก็หวังดีไม่อยากให้ร้านมันเงียบแล้วเจ้าของลิขสิทธิ์เขามาเดินมาจับคุณเขาเปิดเพลงเมื่อกี้เขาบันทึกเอาไว้เขาก็จับคุณก็คงจะคล้ายๆกันนะครับว่าต้นเพลงอ่ะเขาเปิดให้คนฟังเขาไม่ได้เปิดให้ร้านกาแฟเพื่อทำกิจการแล้วฟังวิทยุเขาและนำให้เกิดการซื้อขายมากขึ้น นี่แหละแล้วสุดท้ายนะมันก็จะมัน มันจะมีท่อนที่ว่าเปิดกี่ท่อนร้องกี่ท่อนกี่กลอน ก็ไปว่ากันอีกว่าเฮ้ยตกลงเจตนาก็ไปคุยกันที่กฎหมายมันว่าด้วยเจตนาเจตนาของคุณคืออะไรอ่ะ เจตนาคุณจะเปิดเพลงที่ผมที่ผมแต่งเนี่ยเจตนาคุณคืออะไรอ๋อผมไม่ต้องการให้ร้านเงียบคุณได้รายได้ใช่ไหมถ้าคุณปิดเพลงที่ผมเปิดที่ผมร้องเนี่ย แล้วคุณคุณเปิดร้านข้าวเนี่ยร้านข้าวมันเงียบเงียบเหงาใช่ไหมคุณก็จะได้รายได้น้อยลงเพราะฉะนั้นถ้าคุณเปิดเพลงของผมแล้วร้านมัน เสียงดังมีคนเข้ามาเยอะคุณได้รายได้มากขึ้นผมควรจะได้รายได้ตรงนั้นด้วยหลักคิดของเขาเขาคิดแบบนี้ เออนั่นแหละแล้วสุดท้ายส่วนใหญ่นะไอ้คนเปิดเพลงของเขาอะแม่งจะผิดเพราะเอาเพลงของเขามาเปิดหรือแม้กระทั่งขึ้นไปร้องเพลงตัวมึงร้องเพลงในร้านร้องเพลงแล้วคนมาฟังมึงเสียงดีร้องเพลง แล้วเราเอาเพลงของเขามาร้องแล้วเขามาบอกจับสิทธิ์นั้นเพลงเขาเอาไปร้องไม่ได้ คุณก็ผิดอีก ถูกต้องไหม เออถ้าเข้าใจแบบนี้แล้วไปทำให้มันถูกต้องไปจ่ายให้มันถูกต้องนะครับคุณก็จะไม่เจอปัญหาแบบนี้ เออนี่กำลังบอกตัวเองเนี่ยอนาคตกูเออกูต้องจ่ายกี่เจ้าเนี่ย <laughs> สวัสดีครับ